<coughs> พัทราพรนาราชสวัสดีครับ สวัสดีแอร์นำยี่สิบเอ็ดยังไม่ถึงเลย หน่อยมองมองคอมเมนต์มาเห็นนะคะตาลายถึงครึ่งชั่วโมง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คุณน้องน้อยก็ไลฟ์ยืนยันตัวตน กินส้มตำน่าจะโล่งเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆอากาศร้อนมากเลยนะคะวันไลเพชรก็สวัสดีแม่นิยมนะคะเนาะสวัสดีทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณวาสนาพาเพลินกำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะคุณลำดวน ถือดูดูดูนาทีเวลาก่อนค่ะดูเวลาก่อนว่าเท่าไหร่เพิ่งได้ยี่สิบเอ็ดเอง <laughs> เพิ่งได้พักผ่อนกันเนาะค่ะพักผ่อนเยอะๆนอน พักผ่อน หลับถ้าได้หลับก็โล่งเนาะค่ะตื่นมาก็โล่งๆตาลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่ง ยังหายค่ะเป็นไข้ยังหาย ยังไม่ค่อยหายเนาะดีเลยเนาะค่ะเนาะเป็นไข้ยังหายพอดีเลยเนาะค่ะอ่านคอมเมนต์ก็มองเป็นเป็นลางๆเนาะค่ะเนาะมองไม่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะ ขอโทษถูกเขาไม่กินเนาะค่ะ กินกันทั้งบ้านนึ่งฟักทองนึ่งกล้วยชอบกินลูกลูกชายก็ชอบชอบ ค่ะเพราะว่าน้องน้อยก็มองไม่ค่อยจะเห็นเนาะค่ะเนาะ มองคอมเมนต์ไม่เห็นเลยคอมเมนต์กระสะท้อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆคิดอยากกินหมดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะพอกินแล้วก็ จืดปากก็ อยากเนาะค่ะเนาะ <coughs> อยากกินเมียงปลาทูเด้ แซ่บๆนะคะกินให้เยอะๆน้องแขกันนะคะเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ อืมหน่อยหน่อยบ่เห็นคอมเมนต์เนาะค่ะ มองบ่เห็นหามอร่อยค่ะ หนึ่งกินเนาะค่ะนะ หนึ่งเอากล้วยหาม ก็อร่อยอยู่นะคะ พัทราพรนาราชสวัสดีค่ะน้องแขกแม่นิยมก็สวัสดีน้องแขกเนาะค่ะเนาะ น่ากินน่ากิน เมียงปลาทูเนาะค่ะเนาะ ห่อผักเนาะ ไอเพชรก็สวัสดีแม่นิยมเนาะค่ะเนาะสวัสดีทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณวาสนาพาเพลินกำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะคุณลำดวน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะน้อยก็มา เปิด บ้านไลฟ์ยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นนะคะเพื่อนๆ ใช่ไหมคะกำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะ น้องน้อยคนหล่อก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าห้องไลฟ์ ห้องไลฟ์น้องน้อยก็ยินดีต้อนรับจ้าทุกทุกท่านนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ เมี่ยงปลาทูก็ขนมจีนมาห่อได้เนาะห่อได้นะคะเนาะ กินได้หลายเด้อน้องแขกกินได้หลายจะได้มีดีพี่คนสวย จากสปป ตั้น ตั้นข้าวได้ยี่สิบสี่นาทีแล้ว นะคะเนาะ นะคะเนาะเยี่ยมบ้านกันเพื่อนๆเราก็ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะคะ เพิ่มพลังบวกเขานอนดึก นะคะเนาะ ห่อนแห้งห่อนหลายพี่น้อง อากาศร้อนแบบนี้ ทุกๆท่านที่แวะมาส่งกำลังใจส่งพลังบวกเนาะค่ะเนาะ หน่อยก็อ่านบ่บ่ได้อ่านนะคะ สบายดีอยากกินชูย่างอยู่เพราะกินแล้วกับบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ที่ได้ก็คือส้มตำวันนี้ วันนี้จะวันนี้จะ แม่เพชรก็สวัสดีลูกแขกนะคะสวัสดีน้องแขกนะคะ พรุ่งนี้จะน่าจะได้ไปพัทยาอีกเนาะค่ะทำไมทำไมไม่มาสวัสดีข้างแอร์ข้างบนด้วยข้างบนบ้านด้วย ส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้กันนะคะ คนที่ยังไม่ผ่านก็สู้ๆคนที่ผ่านก็สู้เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะลงคลิป คุณคุณ ประกายเพชรเนาะค่ะเนาะเกสรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ขนาดเห็นคนข้างหลังเขา คุณสุพลยังไหว้เลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะคุณสุพลนะคะเนาะ มีคนรอพี่เดือนเออครูขอบคุณค่ะคุณประกายเพชร เออ เดินทางปลอดภัยนะคะคุณประกายเพชรเฮงๆปังๆค่ะไปกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายส่งกำลังใจให้กัน สุ สุวารีสวัสดีค่ะคุณสุวารีแอร์น้ำครับคุณสวัสดีแอร์ แอร์ทั้งหลัง สวัสดีคนข้างหลังอ่ะคนข้างหลังก็มีเขานอนดึก นะคะเนาะ ห่อนแห้งห่อนหลายพี่น้อง อากาศร้อนแบบนี้ สุพลค่ะ สวัสดีครับคุณสุพลเนาะค่ะเนาะสวัสดีครับ คุณสุพลสวัสดีน้องไลน้องน้อยคนหล่อก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าห้องไลฟ์น้องน้อยคนหล่อจ้าอยากกินเผ็ดๆคือสีโลขอบคุณค่ะคุณประกายเพชรขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจ ส้มตำกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ซื้อกล้วยมานึ่งเอา นึ่งกล้วยนึ่งฟักทองเขาชอบกินนะพวก <laughs> ดีขอบคุณหลายๆกันเด้อคุณสุพลบ้านเฮาห่อนพี่สบู่ใสห่อนบ่ห่อนค่ะเพราะว่าน้องน้อยก็มองไม่ค่อยจะเห็นเนาะค่ะเนาะ มองคอมเมนต์ไม่เห็นเลยคอมเมนต์กระสะท้อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆเมื่อวานพี่น้องน้อยไอ้ยำขนมจีนเนาะคิดอยาก คิดอยากยำขนมจีน คิดอยากกินยำขนมจีนโอ้เมียงปลาทู น้องไลน้องน้อยคนหล่อก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าห้องไลฟ์น้องน้อยคนหล่อจ้าอยากกินเผ็ดๆคือสีโล ถือดูดูดูนาทีเวลาก่อนค่ะดูเวลาก่อนว่าเท่าไหร่เพิ่งได้ยี่สิบเอ็ดเอง <laughs> เพิ่งได้ค่ะไลฟ์นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูแล เล่นน้ำโขงเด้อน้ำโขงก็เย็นเลยเนาะค่ะ มาเล่นน้ำโขงน้ำโขงเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะทั้ง เย็นเนาะ ถือดูดูดูนาทีเวลาก่อนค่ะดูเวลาก่อนว่าเท่าไหร่เพิ่งได้ยี่สิบเอ็ดเอง <laughs> เพิ่งได้สวัสดีค่ะน้องน้อยมาส่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะคุณลำดวนค่ะน้องน้อย ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะ <coughs> ไปดูงานอีกแหละ <coughs> พอดีแหละเพชรจำปาสวัสดีเช่นกันค่ะ คุณประกายเพชรก็สวัสดี ซื้อกล้วยมา นึ่งเอา นึ่งกล้วยนึ่งฟักทองเขาชอบกินนะพวกเมื่อวานพี่น้องหน่อยไอ้ยำขนมจีนเนาะคิดอยาก คิดอยากยำขนมจีน คิดอยากกินยำขนมจีนโอ้เมียงปลาทูดีเช่นกันค่ะสวัสดีแม่เพชรเนาะค่ะเนาะสวัสดีเช่นกันค่ะทักทายกันนะคะทักทายให้กำลังใจกัน ส่งพลังบวก น้อยคนรอมาแล้วค่ะ คุณ เอ ไอ ก็เปิด ดวงตาให้ลุงพูดจะมีสามวันนี่แหละเนาะค่ะน้องน้อยนั่นอยู่ไม่ได้เข้าไปเจอคุณประกายเพชรเนาะ สวัสดีทั้งสี่ สบายดีบอกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ สบายดีบอกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ เลยนะคะนะสามสี่ห้าวันแรกเนี่ยหนัก นี่ก็น่าจะเบาไปเรื่อยๆเราก็ คอยดูแลดื่มน้ำกับปลาทูนะคะ แซ่บๆนะคะน้องน้อยก็กินนึ่งกล้วยนะคะเนาะนึ่งกล้วย วันนี้ต้องตำส้มตำกินเจ็บคอนะคะทั้งร้อนในนี่มันทรมานมากเลย เป็นไข่เนาะค่ะเนาะอย่าให้เป็นไข่เด้อค่ะเด้ออย่าให้ติดไข้นะดูแลสุขภาพคน <laughs> คุณคุณสุพลคุณคุณ คุณนิสัยดีมากเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าคุณคุณสุขภาพกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ดีดีพี่คนสวย จากสปป ตั้น ตั้นข้าว กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ